เอา จักโตเห็นจักโต
ลงหนึ่งพี่
สอง สองตัวมั้ง ตัวหนึ่งกันวัวอยู่ไกล
ไปเลยพี่ไม่เข้าอ่ะ เมื่อกี้มันลงแล้วตัวหนึ่ง น่าจะมีสองตัวพี่
สองตัวศูนย์สองตัว
หลายตัวอยู่ หมดที่
หมดแล้ว
ได้แล้วป่ะ
หมดได้กี่ตัวเนี่ยสามตัวมั้ง
สามตัว
โอ้สามตัวกองอยู่นี่หมดเลย
ขอลูกหนึ่งได้ไหมฮะเอาขอตัวหนึ่งได้ไหม ตัวนี้มีเก็บเสียงพี่
ได้แล้ว ไอ้วอน
ไม่เอามีเก็บเสียงนะ พอละปาลีทิ้งดีกว่า
มีสโคปซีแล้วตรงนี้เอาเปล่า
แอมพี
เอาสโคซี่
นี่อยู่ในโซนเลยละ
ใครเอายาป่ะ
ยาเจ็ดกล่อง
ยามีหกกอง
ยามี10 กองนะ
ไป
เนี่ยซองควงอยู่นี่จอ ได้แล้ว
ไม่มีนะ
นี่ในศพเนี่ยในศพเนี่ย
ไหนพี่
นั่นแหละ
นี่ไงซองก่อน
ไม่มีอะ
มีสองศพนะอยู่เนี่ยซ้อนกันอยู่
ตรงนี้ป่ะ
นั่นแหละศพ
พวกนี้แต่ไอ้นี่ปืนนี้
เอาเดี๋ยวเนี่ยเก็บให้มาเอาเนี่ย
เดี๋ยวจะได้ อ่ะใช่ไหมวะ
เนี่ยอยู่นี่ ให้ซองยาวตรงนี้ ให้ซองยาวไปไหนฮะ เฮ้ยซองยาวหาย จอยซองยาวพี่เปล่า
ไม่เอาไปพี่
เอาเนี่ย
พอเอามาพี่ไปให้เอาพอเอาลูกสองคนมาพี่
จะได้ซองยัง
มาพี่ทำอะไรก็ได้เดี๋ยวหาให้
ได้แล้วได้แล้วไป
มีให้วอห้าลูก เก็บไป
สี่สองลูกพี่
ไอ้บอลลูกไอ้บอลลูกหนึ่ง
เอาอีกมาเอาอีก มาเอามาเอา
ตรงนี้มีสกานะพี่
มีมาสามครับว่า
น่าจะมีตัว มีเจ็บแทงแล้วพี่
เดี๋ยวมาสามมา
ได้เก็บเสียง
จานเอาเก็บมาสามไหม จะได้เวลคู่เลยสุดยอด เนี่ยไว้ยิงเล่นคนหนึ่งอะไว้ยิงไอ้วอล เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว บานแดงบานแดงวิ่งออกไปแล้ว
ได้พี่
เฮ้ยมันหลุดป่าวะ
เอ้า จอยิงแตกแล้ว ไอ้วอเพียบเลย
อะไรผมไม่ได้ยิงนะพี่
เอาใครยิง
พี่ยิงเอง
มันแตกได้ไงอ่ะ
พี่ยิงเอง จอพี่ยิง เหมือนมันหลุดอ่ะ
มันกำลังทิ้งของว่ามันกำลังสิทิ้งของ
เออสงสัยมัน
มันแล่น
ของมันลายโหด
นี่ก็ลูกซองควง แต่มาบ่สู่ลูกซองยาวใจดิ
อืม
ยิงสองนัดก็บ่แตกให้สวนลง
สองตัวละ เราได้ skin มันมาใส่ให้คุ้มกัน skin ยิงมาสู่ไอ้บ่มี skin อ่ะ มันไม่มี skin อ่ะยิ่งแตกดียิ่งไกลๆป่องป่องล่วง เลย
มีคนยิง โดน โอ้ยังไม่ได้ยิงมันเขาอยู่เลย ยังติดยิง โอ้อยู่สะพานเต็มเลย
เย็นเย็น
นะคงไปตรงนี้อะพี่ วงมันอยู่นู้นดีกว่า
จออ้อมขวาไปเลยจอ
อะไรนะพี่ ขวาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไปอ้อมขวาไป
เจ็บเจ็บเจ็บ
ดูไว้ก่อนดูก่อน
เจ็บหนักได้มันอ่ะ
อืม เอ้ยขับรถนี้แล้ว
มันแตกแล้วนะครับรถนี้นะแตกแล้วรถแตกแล้วนะ รถถึงเลสโซนอ่ะ
ว่า มันคนละตี มันคนละตีบ่ มันขี่รถมา
รถระเบิดเลยเหมือนกันอ่ะ
บ่ถึงเรียนโซนแล้วมั้ง มันอ้อมซ้ายไปแล้วหันข้างล่างคนหลังอ้อมข้างล่าง
เฮ้ยนี่การ
ไปยัง
เข้ามาเลยเดี๋ยวเข้ามาเลย
ยิงไป เฮ้ย
สามเดียว
บ่
ได้นะพี่
ไอตัวเนี้ยล้ม แต่แล้วตัวนี้ซ้ำให้แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยปอมเยอะเลยอ่ะ
ผมป้องว่ะพี่
ใช่ใช่
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนครับครับ
ล้างเข้าพี่ ล้างเข้าพี่นี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมีความมันน่ามีตัวนะพี่นะ
ตั้งในวอลแล้วตั้งในวอลแล้ว
โอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไอ้บอยบอยบอย จอวางขวามาขวาด้วยเด้อ ขึ้นแล้วจอขึ้นแล้ว เอ้าฝั่งไหนยิงอีก นักวงเกมนักเดียวจะนักแล้วฟังคุณอ่ะ ล้าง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  ล้าง
เอ้า บอกบักนั่นแหละ เอ้า
สวยจัง
เหลืออีกคน บักนั่นมันล้มแล้วอีกบักนั่น เป็นขับรถ
ไปว่าจัน
เอาสิ
บางซ้ายมือ
ซ้ายมือยิง ขวามันก็มี
เอาขวา
จันมาหา
มันมีมูนไป มูนสุด กำลังเห็นสับ